สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่านะครับวันนี้มีมีดพกโคลัมเบียสวยๆมาแบ่งปันนะครับผม นี่สินค้าพร้อมปลอกผ้านะครับมีโลโก้นะครับผมสวยๆเลยนะครับตะเข็บสีขาวนะครับผมเล่มนี้ยาว สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับผม ด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดพร้อมพกพานะครับมีตัวล็อกให้สองตัวนะครับผม นี่อย่าชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนนะครับผมเล่มนี้น้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักพร้อมปลอกสามร้อยแปดสิบเอ็ดกรัมนะครับเล่มนี้สามร้อยแปดสิบสองกรัม เดี๋ยวมาดูรีวิวมีดนะครับ นี่ ตัวล็อกสองตัวนะครับแน่นหนาแข็งแรงนะครับหนึ่งตัวเป็นตีนตุ๊กแกอีกตัวหนึ่งเป็นกระดุมนะครับผม นี่ ในปลอกจะแถมพลาสติกกันซองทะลุให้ทุกอันนะครับ นี่นะครับเอาไว้ ใส่ใน ตรงนี้นะครับผม ใส่ผิดด้านนะครับแป๊บนึง นี่นะครับใส่แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้ามาในปลอกนะครับปลอกก็จะไม่ทะลุ แต่เวลาดึงออกมาก็จะออกมาแต่มีดนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในปลอกต้องเขย่าออกมาอีกทีนะครับผม เล่มใหญ่นะครับเล่มนี้ยาวรวม สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับเฉพาะใบมีด เจ็ดจุดห้า นิ้วเลยนะครับผม วัดจากมือผมนะครับเป็นมีดแนวป้องกันตัวนะครับแบรนด์โคลัมเบียนะครับ เอส เอ สามสิบแปด นะครับผม ใบมีดสองสีนะครับตรงนี้เป็นสีเงินส่วนตรงนี้เป็นปัดเงานะครับเห็นไหมครับ สีเงินกับปัดเงานะครับ ใบมีดงาน ซี เอ็น ซี ปาดฮันโลซ้ายขวาสวยงามนะครับผมนี่มีกาด งานเนียนกิฟ ความยาวรวม สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับเล่มนี้ใบมีด เจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับผม ใบมีดเหล็ก สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับทนสนิมนะครับคมกริบนะครับรับประกันให้นะครับผมความกว้างใบมีด หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับ สันหนา สี่ มิลนะครับผมเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับตรงกาดกับคอเป็นแบบสวมนะครับ จากล่างขึ้นบนนะครับส่วนไม้สีดำไม้แท้สีดำเป็นแบบประกบสองฝั่งนะครับยึดหมุดทองเหลืองสองตัว คอเป็นไม้แท้นะครับคั่นด้วยเลสสวยงามนะครับปัดเงากระจกนะครับผมกาดเลสปัดเงากระจกเจาะรูนะครับ สันท้ายเลสปิดท้ายด้วยเลสปัดเงากระจกนะครับผมงานเนียนกริบนะครับเล่มนี้ ผมเลือกสวยๆมานะครับ สวยแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูความคมกันนะครับสินค้าพร้อมปอกนะครับผมคมกริบแน่นอนนะครับผมรับประกันให้นะครับถ้าไม่คมผมคืนเงินให้ยี่สิบเท่าเลยนะครับผม ทักมาได้เลยครับเปิดคมให้ทุกเล่มนะครับผมสวยงามแน่นอนนะครับ คมหวานเจี๊ยบนะครับผม คมระดับมีดโกนนะครับฟันกระดาษได้แบบนี้นะครับผม ลากยาวๆเลยนะครับ เอาไปทำกับข้าวทำครัวได้หมดนะครับผม ราคาเบาๆนะครับ สินค้าพร้อมปอกสวยๆแบบนี้นะครับผม สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้รวมค่าจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มใหญ่นะครับ มีของมาแค่สิบเล่มนะครับ เอส เอ สามสิบแปด หมดแล้วหมดเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ สวยแน่นอน ผมทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทาง ไลน์ ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ติดต่อมาสั่งซื้อได้เลยนะครับผม สี่ร้อย บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางทักมาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ บางทีอาจจะตอบช้านะครับ เพราะผมต้องทำงานประจำนะครับผมขอโทษพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ รบกวนรอหน่อยนะครับ ผมทำคนเดียวนะครับผมทำทุกอย่างคนเดียวนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะพัฒนาแล้วนะครับ ค่อยๆไต่เต้าไปเรื่อยๆขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ ผมส่งของทุกวันนะครับ อยากได้เลขพัสดุก็ทักมาแจ้งได้เลยนะครับ บางทีผมก็ไม่ได้แจ้งเลขพัสดุนะครับ เพราะผมขายหลายช่องทางนะครับ มันค่อนข้างยากสำหรับผมนะครับ ต้องไปหาทีละชื่อทีละชื่อแล้วส่งนะครับผม ขอให้พี่ๆทุกท่านเข้าใจด้วยนะครับ ถ้าอันไหนผมลืมส่งผมส่งช้า หรือมันตกหล่นผมจะแถมของให้เป็นการขอโทษนะครับ ขอโทษพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผม ผมรับประกันให้ทุกเล่มมีปัญหาอะไรก็ทักมาได้เลยนะครับผม ผมขายอมิตรภาพนะครับ ได้กำไรบางๆนะครับผม สวยแน่นอนนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ เล่มนี้เล่มใหญ่นะครับ อย่าลืมนะครับ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ใบมีดยาว เจ็ดจุดสาม นิ้ว ไม่เป็นสนิมนะครับ ปัดเงากระจกนะครับ เก็บรักษาง่ายนะครับผม นี่ครับ เห็นปากกาเลยครับ นี่เงาวิงวิงเลยนะครับ เงาตาแตกแน่นอนนะครับ ช่วงที่ปัดเงานะครับผม รับประกันให้ทุกเล่มนะครับ สวยแน่นอนนะครับ ทักมาแจ้งได้เลยนะครับ แจ้งชื่อ อี พี หน้าคลิปได้เลยนะครับ ว่าจะเอาเล่มไหนนะครับ หรือแจ้งชื่อรุ่นลักษณะมีดราคาได้เลยนะครับ พอดีมีดมันมีหลายแบบ ผมกลัวส่งผิดกลัวเข้าใจไม่ตรงกันนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ เล่มนี้สวยจริงนะครับ ผมคัดมานะครับผม เอส เอ เจ็ดสิบแปด ผมยังสั่งไม่ได้เลยนะครับ รอหน่อยนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมจะหามาให้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ จะนำมีดสวยๆมาแบ่งปันนะครับผม ผมขายคุณภาพนะครับ เน้นคุณภาพเน้นมิตรภาพราคาถูกกำไรบางๆนะครับ รับผิดชอบทุกเคสนะครับผม ซื้อเยอะซื้อบ่อยผมแถมของให้นะครับ สวยแน่นอนนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับกำไรบางๆนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ จะนำมีดสวยๆมาแบ่งปันนะครับ มีอีกหลายแบบมีดไทยมีดนำเข้ามีดเดินป่ามีดพับมีดพกขวาน จะเอามาแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวไปหาแปลกๆสวยๆมาแบ่งปันนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ